ชาวราศีมิถุนนี้ก็ถือว่ามีเรื่องราวน่าสนใจ มีโอกาสอย่างยิ่งครับ ที่จะได้ของประณีตดีเลิศ เป็นสมบัติครอบครอง ของมีค่าที่มีค่าจริงๆนะครับ ไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา สิ่งนั้นบุญกุศลเก่าเรานี่แหละเป็นคนเรียกมา สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีมิถุนเจมินายทุกคนครับ สวัสดีแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นี้ซึ่งเป็น Channel ที่พูดเรื่องดวงธุรกิจโดยเฉพาะ ถ้าคุณอยากให้ดวงชะตาหาเงินให้คุณก็มาฟังนะครับ เกณฑ์สำคัญในปักษ์ที่ 2 ของเดือนธันวาคม ชาวราศีมิถุนนี้ก็ถือว่ามีเรื่องราวน่าสนใจ ผมพูดไปแล้วเยอะมากเกี่ยวกับดาวพระราหู ในปักนี้ไม่พูดแล้วนะครับ เรามาฟังดาวดวงหนึ่งที่ส่งสตังค์ให้คุณใช้มั่งดีกว่านะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่คุมความมั่งคั่งของคนทุกคนครับ เป็นความมั่งคั่งแบบแท้จริงนะ เพราะฉะนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ตรงไหนให้ผลกับเราราศี มิถุนเนี่ยอย่างไรก็มาดูกันครับ ราศีมิถุนได้รับเอฟเฟกต์จากตำแหน่งของดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีตุลนะครับ ดาวพระศุกร์เมื่ออยู่ในราศีตุลก็ส่งพลังงานมาที่ ราศีมิถุนเป็น9ย่างที่9ครับ เป็น Nine House เมื่อส่งพลังงานมาที่ราศีมิถุนเป็น Nine House ปุ๊บมันก็บอกชัดได้เลยว่า บุญกุศลอันใดเนี่ยที่ชาวราศีมิถุนเคยได้สร้างทานบารมีไว้ นะครับเคยได้ตักบาตรไว้เคยได้ทำบุญให้ทานด้วยของสิ่งใดๆไว้นะครับเคยให้วิหารทานเป็นสถานที่อยู่เป็นโบสถ์เป็นศาลาเคยให้น้ำให้ข้าวเคยให้สิ่งใดไว้ บัดนี้นะครับเมื่อเป็นสุภะเป็นชูปกับพระศุกร์นะ ราศีนั้นคนชุดนั้นก็ถึงคิว ที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาครับ ทีนี้เวลาพูดถึงชูปเนี่ยผมให้ความรู้พวกเรานิดหนึ่งนะหวังว่าจะไม่เบื่อนะครับใครไม่เบื่อชอบฟังนะพิมพ์คอมเมนต์1921 45นะเป็นที่รู้กันรหัสลับอาจารย์มงกุฎนะพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ คือดาวทุกดวงเนี่ยเขาก็มีบวะนะมีภพของเขาเองครับสุริยเทพท่านก็มีจันทรเทพท่านก็มีอังคารท่านก็มีนะครับ ทีนี้ดาวราหูที่เราเคยคุยกันก็คือดาวราหูเนี่ยเวลาจะให้ใคร เวลาจะมอบให้ใคร ทรัพย์สมบัติกำลังกำไรที่พระราหูมอบให้เนี่ยมันจะเป็นแบบรวดเร็วรุนแรงมหาศาล มันจะเป็นแบบเยอะมากและเวลาหมดหมดเร็วมาก นะครับแต่ถ้าถามถึงความปราณีต ถ้าถามถึงความมีความหมายการได้มายากหรือเรื่องราวที่ลึกซึ้งในทางจิตใจนะครับ พระราหูเนี่ยทำตรงนี้ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นใครล่ะที่ทำได้ก็ต้องบอกว่าพระศุกร์ ทรัพย์สมบัติอะไรที่แพงขึ้นในอนาคตทรัพย์สมบัติอะไรที่อยู่กับเราแล้วเมื่อผ่านกาลเวลาไป เราขายต่อในภายหลังได้ราคาได้กำไรมากขึ้นนะครับ ตกข่ายพระศุกร์ทั้งสิ้น บัดนี้เนี่ยในเกณฑ์ดวงชาวราศีมิถุนเนี่ย ก็จะมีดาวพระศุกร์ส่งเกณฑ์มาเป็นสุภะ ก็มั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ในปักษ์ที่2ของเดือนธันวาคมเนี่ยประกอบกับตำแหน่งพระราหูและพระจันทร์มีโอกาสอย่างยิ่งครับ ที่จะได้ของประณีตดีเลิศเป็นสมบัติครอบครองสร้อยทองคำแหวนนาฬิกาเสื้อผ้าที่ถูกใจของมีค่าที่มีค่าจริงๆนะครับไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา สิ่งนั้นบุญกุศลเก่าเรานี่แหละเป็นคนเรียกมาดาวพระศุกร์ให้บุญกุศลเก่าส่งผลมาทำให้ตัวเรานั้นมีแต่สิ่งดีๆที่เป็นเงินทองนะครับรวมทั้งสมบัติเนี่ยก็จะพาดผ่านเข้ามาในชีวิต แต่เมื่อคุณได้มาแล้วนะครับในระยะ5เดือน ไม่สามารถใช้สอยได้ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเช่นได้นาฬิกาใหม่มา1เรือนถ้าไม่อยากจะเกิดมลทินใดๆกับสมบัติชุดนี้ที่เข้ามาในเกณฑ์ดวงที่เป็น9ย่างที่9เนี่ย ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมพฤษภาคม นะครับมิถุนายนนะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา นะพฤษภาคมเนี่ยนะครับถึงจะ นำมาใช้สอยได้นะครับจะต้องฟูมฟักนะต้องเก็บซ่อนนะสมบัติที่ได้มาจากเกณฑ์ดวงลักษณะแบบนี้นะครับ ไว้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมผ่านไปแล้ว นะตั้งต้น1มิถุนายนนั่นแหละนะ ตัวเราถึงจะใช้สอยแล้วถึงขีดสุดของบุญบารมีถึงขีดสุดของพลังนะครับแต่ต้องเป็นทรัพย์สมบัติที่ได้มาภายในปักหลังของเดือนธันวาคมนี้นะ จะไม่ใช่ทรัพย์สมบัติที่ได้ในเวลาอื่นทั้งก่อนหน้านี้และหลังจากนี้นะครับต้องเป็นสมบัติที่เดินทางปรากฏด้วยบุญวาสนาของเราภายใน15ธันวาถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับตามหลักวิชาก็เรียกว่าชูกเนี่ย เป็นสิ่งที่ แย่ที่สุดนะถ้าใครมาเรียนโหราศาสตร์แล้วมาทำข้อสอบเนี่ยชูบคือสภาวะที่แย่ที่สุดนะแย่ที่สุดเพราะอะไรครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า มีบุญกุศล นะเหลืออยู่ในชีวิตที่เรายังไม่ได้เบิกมาใช้เนี่ย ที่ยังไม่ได้ให้ผลกับเราในฐานะเจ้าของบุญเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับแล้วเวลาบุญกุศลมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่า จะหมดช่วง หมดการให้ผลเนี่ยเมื่อไหร่ นะฮะหมดระยะเวลาเมื่อไหร่ เราประเมินได้ด้วยหลักสถิติโหราศาสตร์ แต่ถามว่าวันเวลาจริงๆ นะเราก็ไม่อาจรู้ได้จริงๆมีเพียงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่สามารถล่วงรู้ได้ แม้พระอรหันตสาวกก็มิอาจล่วงรู้ได้เท่ากันกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะนั้นกระบวนการอย่างนี้ ต้องเก็บงำซ่อนไว้ก่อนมันยังมีดาวขี้อิจฉาดาวปัญหาต่างๆ จ่อเล็งอยู่5 เดือน ให้บรรยากาศดาวเหล่านั้นไปก่อน นะ1 มิถุนายนเป็นต้นไปสิ่งใดได้มาในช่วง15 ธันวาถึง31 ธันวาเก็บรักษาไว้5 เดือน1 มิถุนายนค่อยใช้สอยนะครับโอเคครับนั่นคือ ดาว ต่างๆที่เอฟเฟกต์มาในชาวราศีพฤษภนะเจมินายนะครับนำมาฝากกันขอให้เรานั้นมั่งคั่งร่ำรวยนะดวงชะตาเข้าได้ส่วนโชคลาภทานให้ผลบารมีกำไรให้ผลแล้ว ก็ขอให้รักษาให้ดี ท้ายนี้ครับเป็น episode สุดท้ายแล้วของปี 2023 ในปักษ์ที่2เนี่ยนะครับปักษ์หน้าเราจะได้เจอกันในปักษ์แรกของเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นเราจะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยมีเงินทองใช้และสามารถผ่านพ้นทุกวิกฤตได้อย่างสบายๆครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีและปีหน้าเป็นปีที่ดียิ่งกว่าปีนี้ครับเจอกันใหม่ปีหน้าสวัสดีปีใหม่สวัสดีครับ